สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคน มีเพื่อนหลายๆคน เมลถามมาว่า เวลาเราอัปเดตไฟล์เนี่ย แล้วเห็นไฟล์ เห็นไฟล์ต่างๆที่มันโผล่ๆขณะที่ ขณะที่มาโครกำลังทำงานเนี่ย มันอยู่ไหน อยากจะอยากจะรู้นะครับ ก็ นะครับ ก็เลย ก็เลยจะแนะนำให้ดูว่าวิธีที่จะ ดูไฟล์ที่ มันถูกซ่อนอยู่นะครับ เวลาเราอัปเดตปุ๊บเนี่ย เรากดอัปเดต โปรแกรมมันก็จะไปตรวจแล้วก็มันก็จะเปิดไฟล์ไฟล์เนี่ย set set today ขึ้นมาเนี่ย เปิดขึ้นมาพอมัน พอมันโหลดข้อมูลมาจาก set trades จะเห็นนะครับว่ามันจะมีขีดขีดเนี่ยมัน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  เราต้อง โปรแกรมก็จะแปลงให้เป็น โปรแกรมมันจะแปลงให้เป็นศูนย์ ครับไอ้พวกขีดขีดเนี่ยแล้วก็จัดจัดเรียงข้อมูล เราจัดเรียงข้อมูลหลังจากแปลงแล้วแปลงค่าให้มันตรงกับที่เราต้องการแล้ว มันก็จะจัดเรียงนะครับ จัดเรียงเสร็จ มันก็จะปิดแล้วมันก็ไปเปิดชีต อัปเดต price ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็ copy ข้อมูลเสร็จมันก็กลับมาที่ investor แล้วพอมัน copy เขาเก็บข้อมูลเสร็จ มันก็กลับไปที่ price chart แล้วก็เซฟข้อมูล นะครับ ชีตอัปเดต price ชีต ชีต set today ก็ถูกปิดครับซ่อนไว้ นะครับ หลายคนก็พยายามที่จะว่า เอ๊ะ แล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน หาไม่เจอ แล้วก็ นั้นวิธีที่จะดูมันนะครับ ก็คือ ให้กดให้เลื่อนเมาส์มาที่บริเวณที่แถบแถบ แถบรายชื่อชีตต่างๆเนี่ยนะครับ แถบไหน แถบไหนก็ได้ แล้วก็กดปุ่มขวาของของเมาส์นะครับ กดปุ่มขวาของเมาส์ ก็จะเห็น pop up menu ขึ้นมานะครับ แล้วกด Unhide นะครับ พอกด Unhide ปั๊บนี่ก็จะมีรายการแฟ้มที่ถูกซ่อนอยู่ ครับ นี่ถ้าเราจะดู Set Today แล้วกด Set Today โอเค ครับ เราก็จะได้ชีต Set Today มา Set Today ชีต Set Today นี่ก็เป็นตัวทำหน้าที่ในการที่จะลิงก์ข้อมูล ลิงก์ข้อมูลมาจาก มาจาก Settrade เข้ามาให้เรานะครับ อ่าเนี่ยแล้วก็มันจะมีมันจะ มันจะมีตัวตัวที่จะลิงก์ข้อมูลเข้ามาให้เรานะครับ พอเราตั้งเราตั้งเอาตรงนี้ให้ลิงก์ข้อมูลเซตมาตรงนี้ต้องลิงก์ข้อมูล ใหม่มา แล้วตรงนี้ก็ลิงก์ข้อมูลเกี่ยวกับเซตมา เมื่อมันลิงก์ข้อมูลมาแล้วมันก็มาจัดเรียงให้เรา แล้วทีนี้พอทำเสร็จแล้วเรา ในไมโครก็สั่งให้มันมันปิดมันก็เก็บไว้เพราะว่ามันก็จะมาลกอยู่แล้วก็ให้เก็บไว้เราก็สั่ง Hide ไว้มันก็ไม่เห็น ครับ เช่นเดียวกันเจ้า เจ้าอัปเดต อัปเดต price ซึ่งจะเป็นชีตที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดราคาทั้งหมดของ ของของหุ้นต่างๆเก็บอยู่ในชีตนี้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะ เมื่อมันทำรายการเก็บแล้วมันก็ มันก็กลับ หายไปเหมือนเดิมนะครับ ก็หายไปเหมือนเดิม ชีตต่างๆที่เราไม่เห็นทั้งหมดนี้ก็ถูกหายไว้ก็สามารถที่จะ ถ้าไม่กดไม่กดไม่กดที่ปุ่มข้างบนนี้นะครับก็สามารถที่จะมา สั่งคำสั่ง Hide หรือ Unhide ที่นี่ได้นะครับ อย่าง เอส เอ เอ นี่ก็พอเรา เราก็ Unhide มันก็จะเห็น เอส เอ เอ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ Hide ไป นะครับ ทีนี้ก็คนที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมัน Hide หรือ Unhide ของไฟล์อยู่ที่ตรงไหนก็ เป็นอันว่ารู้แล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ